กะแก ได้ยินเรื่องวอลเลย์บอลเวียดนามล่าสุดยัง คือแบบดราม่าสนั่นมาก โอ้ ไม่ไหวแล้ว
จริง ไฟลุกท่วมโซเชียลเลยอะนี่ไปส่องมาหลายที่มาก ทั้ง YouTube ช่องเซียนสนาม อี เอ็น เอช ดี เพลินเพลินเพเอยเตะติกเทรน
อืม เยอะจริง
แล้วก็พวกข่าวเวียดนามเองเลยนะ ตุ๋ยแจ๋ซันทรี เวียดนามเน็ต คือข้อมูลแน่นปึ๊ก เราจะมาเจาะลึกกัน
เอาจริงป่ะ โดยเฉพาะเรื่องตู้เย็นไง บิ๊กเตวียนคนเก่งๆอ่ะ มีข่าวใหญ่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย
ใช่ใช่ แต่ก่อนไปถึงบิ๊กเตียน เรามาเริ่มที่รุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด กันมะ
ได้เลยได้เลย เคสตู้แช่ ดังถี่ฮองอะแก คือโหดมาก ทำไปตั้ง หนึ่งร้อยหนึ่ง แต้มใน สี่ เกมแรก เวอร์ไหมมะ พาทีมชนะรวดเลยนะ
โหดจริง ฟอร์มดีจนแบบน่าทึ่งมาก แต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายมีเรื่องจ้า
เรื่องไรอะ
ก็มีคนร้องเรียนไง แล้วผลตรวจเพศตามกฎ เอฟ ไอ วี บี อ่ะ เอ่อ มาตรา สิบสามจุดห้าสอง กับ สิบสี่จุดสี่ ที่เกี่ยวกับยืนยันเพศสภาพนักกีฬา
แล้วไงไง
ปรากฏว่าไม่ผ่านเกณฑ์
เอ้า จริงดิ
ใช่ โดนตัดสิทธิ์ ผลแข่งที่ชนะมาคือโมฆะหมดเลย ทีมเวียดนามร่วงมาอยู่อันดับสุดท้ายเลยอะเจ็บจี๊ด
โหแรงมาก แล้วเรื่องโค้ชเซอร์เบียที่เคยพูดว่าเหมือนเจอผู้ชายนี่คือ ยิ่งไปกันใหญ่เลยดิ
ใช่เลย กลายเป็นประเด็นให้ทั่วโลกถล่มเลยว่าเวียดนามโกงงี้ คอมเมนต์ในช่องเซียนสนามนี่คือไฟลุกพรึบ
เห็นเห็น คอมเมนต์จาก ASEAN เอเชียเพียบ อินโดบางคนยังเม้นถึงผู้เล่นเก่าตัวเองเลยนะ แมงกะแนงอะ
อ๋อ เอพริเลียมังกานังใช่ป่ะ แต่เขาก็บอกว่าครั้งนี้เวียดนามโดนจับได้เพราะมีทีมร้องเรียนจริงจังไง เอฟ ไอ วี บี เลยต้องลงมาตรวจ
แล้วทีนี้พอเรื่อง ยู ยี่สิบเอ็ด ยังไม่ทันซาก็มาถึงตัวแม่ตู้เย็น บิกเตียน
คนนี้แหละ ประเด็นร้อนตามมาติด
นางถอนตัวจากชิงแชมป์โลกที่ไทยจัดเฉยเลย แบบก่อนทีมจะบินแค่วันเดียวอะ
ๆ จริงดิ
จริง ข่าวลงทุกที่ไทยรัฐสยามสปอร์ต แล้วก็ตุ๋ยเตร จันทรีของเวียดนามเองก็ลง
โห แล้วเหตุผลคืออะไรอ่ะ
เหตุผลทางการที่แจ้งอะนะ คือเหตุผลส่วนตัว ไม่ก็เหตุผลทางครอบครัวประมาณนี้
แต่แบบจังหวะมันได้เกิน คือเกิดหลังดราม่า ยู ยี่สิบเอ็ด เป๊ะๆเลยไง ใช่ แล้วคนก็สงสัยเรื่องเพศนางมานานแล้วด้วย ยิ่งตอน เอส อี วี League ที่ตบใส่ไทยไป สี่สิบห้า แต้มคนเดียวอ่ะ โอ้โห ตอนนั้นก็ฮือฮามาก
ใช่ป่ะ ชาวเน็ตโดยเฉพาะไทยกับอินโดเนี่ย คือตั้งคำถามรัวๆเลย คอมเมนต์แบบเป็นหญิงจริงเปล่า ทำไมเลี่ยงตรวจเล่นเหมือนผู้ชายเลย เต็มฟีด ในเซียนสนาม อี เอ็น เอช ดี ก็เพียบ
อืม แล้วก็มีเรื่องวลีเด็ดฉันเป็นผู้หญิงของบีมพิมพิชยา ที่ตอบคอมเมนต์แฟนเวียดนาม กลายเป็นไวรัลขึ้นมาอีกรอบ ตบหน้าฉาดใหญ่เลย <laughs> ขำเบา
ห่าแรง
สื่อเวียดนามเองอะอย่างในคลิปช่องเพลินเพลินแพรควีลิวอะก็เคยบอกนะว่าบิกตเวนอะรู้เรื่องคนสงสัย แต่ก็ไม่แคร์ยืนยันว่าพร้อมแข่งเต็มที่
อ้าว แล้วไงถอนตัว
นั่นดี พอถอนตัวปุ๊บ ก็ยิ่งเป็นประเด็นให้คนคาดเดาไปต่างๆ นานาเลย แฟนเวียดนามเองก็เสียงแตกนะ บางส่วนก็ผิดหวังแต่เข้าใจ บางส่วนก็ห่วงทีมว่าจะไหวหรอไม่มีนางอะ
ตามข่าวซาวสตาร์กับดานตรีว่างั้นเลย
ใช่ใช่
ไทยรัฐนี่ถึงกับพาดหัวถามแรงๆเลยนะ กล้ามาไทยไหม <laughs> อะไรแบบนี้
โอ้โห แรงจริง แล้วซาวสตาร์เวียดนามก็สวนกลับสื่อไทยเลยนะ ว่าสนใจนักกีฬาคนเดียวเกินไปปะ เดือดสุด
กลายเป็นสงครามสื่อย่อมๆเลย
เรื่องนี้มันเลยไม่ใช่แค่ผู้เล่นคนสองคนแล้วไง แต่มันโยงไปถึงความยุติธรรมกฎกติกา
อืม กฎ เอฟ ไอ วี บี เรื่องตรวจเพศนี่มันยังไงนะ ปกติต้องตรวจทุกคนปะ
ปกติคือต้องยินยอม หรืออาจจะมีการสุ่มตรวจได้ถ้ามีเหตุอันควรสงสัยมากๆ แบบเคส ยู ยี่สิบเอ็ด นะที่มีคนร้องเรียนเป็นทางการ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วมันก็กระทบภาพลักษณ์ประเทศด้วยเนาะ
แน่นอน สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม วี เอฟ วี ถึงก็บอกว่าต่อไปต้องให้กระทรวงสาธารณสุขเช็คละเอียดก่อนส่งแข่งเลย ป้องกันปัญหาอีก
เออจริง คือมันยังไงกันแน่ สรุปว่าโกง หรือเป็นเรื่องซับซ้อนทางชีววิทยาที่เราไม่รู้ และนักกีฬาก็คงกดดันแน่ดูอะ
กดดันมหาศาลแน่ ๆ แล้วพอไม่มีบิ๊กติวเย็นในชิงแชมป์โลกนี่ ทีมเวียดนามโดนจับตามองหนักแน่ ใครจะแบกทีมแทน ทันทุย เกียวจริง น่าคิดนะ
นั่นสิ น่าติดตามเลย
แต่ถ้าเราลองมองข้ามเรื่องดราม่าหรือใครผิดใครถูกไปก่อนนะ เรื่องทั้งหมดนี้มันทำให้เราต้องกลับมาคิดไหมว่า จริง ๆ แล้วความยุติธรรมกับเพศสภาพในวงการกีฬายุคนี้มันควรเป็นยังไงกันแน่
เออว่ะ
โดยเฉพาะเวลามีเรื่องชื่อเสียงประเทศมาเกี่ยวด้วยอ่ะ มันยิ่งซับซ้อน
นั่นสิ เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน โอ้ย เรื่องเก่ายังไม่เคลียร์เลยนะ เรื่องใหม่มาอีกแล้ว ช็อกซ้ำสอง
อะไรอีก
เหงียนถิบิกเตวียน หรือตู้เย็นตัวตบโหดของทีมชุดใหญ่อะ
คนที่ตบโหดๆอะนะ
ใช่ ประกาศถอนตัวไม่มาแข่งชิงแชมป์เอเชียที่ไทยแล้วจ้า
เอาจริงดิ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหตุผลทางการที่เขาแจ้งมานะ คือปัญหาเรื่องครอบครัว
ครอบครัว
อืม แต่จังหวะมันแบบพอดีเกินจนคนอดคิดไม่ได้ไง เพราะมันมาตอนที่มีข่าวลือหนาหูแล้วว่าถ้ามาไทยอาจจะโดนตรวจเพศตรวจโครโมโซมเข้มข้นกว่าปกติ
อ๋อ อ๋อ ที่มีข่าวเรือนั้น
ใช่ สื่อไทยอย่างไทยรัฐออนไลน์นี่พาดหัวแรงเลยนะ ถามว่าคุณกล้าไปประเทศไทยไหม คือมันชวนให้คิดจริงๆไง
แล้วการขาดตู้เย็นไปนี่คือเสียหายหนักเลยนะ คนนี้คือคนที่ตบใจไทยคนเดียว สี่สิบห้า แต้มในซีวีลีกอะ
อื้อหื ม ใช่ใช่จำได้เลย
พอถอนตัวไปทีมเวียดนามเหลือแค่ สิบสาม คน ใครจะแบกทีมล่ะทีนี้
นั่นดิ น่าเห็นใจเลย สื่อใน ASEAN เองก็งงกันเป็นแถวเลยว่าแบบ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วแฟนเวียดนามว่าไงบ้างอะ โห แฟนเวียดนามนี่เสียงแตกเลย บางคนคือผิดหวังมาก รู้สึกเหมือนแบบโดนหลอกมาตลอด ปกป้องคนผิดงี้ บอกเสียความรู้สึก อาย จะเอาหน้าไปไว้ไหน
แรงอยู่นะ
อืม แต่บางคนก็ยังสงสัยว่าเหตุผลครอบครัวจริงเปล่า แต่ก็มีอีกส่วนที่บอกว่า เฮ้ย ควรเคารพการตัดสินใจส่วนตัวเขานะ อย่าไปกดดันเลย มันก็ซับซ้อนอยู่
อืมอืมเข้าใจได้ เลยทำให้หลายคนอดโยงไม่ได้ว่าสองเรื่องเนี้ย เรื่องตู้แช่ ยู ยี่สิบเอ็ด กับการถอนตัวของตู้เย็น มันต้องเกี่ยวกันแน่ ๆ แหละ มันดูแบบบังเอิญไปหน่อยอะ
ใช่ใช่ มันน่าคิดจริง ๆ แล้วก็มีอีกปมเล็ก ๆ ที่แฟนเวียดนามยังคาใจกันอยู่เลย
อะไรอีกอะ
ก็ช็อตที่บีมพิมพิชยาตอบ ไอ จี ไง ที่มีแฟนเวียดนามมาว่าทีมไทยเล่นไม่ดี เล่นสกปรกงี้ แล้วบีมตอบกลับไปว่า I'm woman น่ะ
อ๋ออ๋อจำได้จำได้ที่เป็นประเด็น
ใช่ แฟนเวียดนามยังเถียงกันไม่จบเลย ว่าจริง ๆ แล้วบีมหมายถึงอะไรกันแน่ ตอบไม่ตรงคำถาม หรือว่าจงใจแซะเรื่องเพศนักกีฬาเวียดนามหรือเปล่า มันเป็นประโยคสั้น ๆ ที่แบบตีความได้เยอะมาก
โอ้ย สรุปคือดราม่าซ้อนดราม่าไม่ไหว วงการลูกยางเวียดนามตอนนี้คือเจอศึกหนักรอบด้านจริง ๆ ทั้งเรื่องในสนามนอกสนาม ความน่าเชื่อถือ ภาพลักษณ์ โอ้ยปวดหัวแทนเลย
ก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะ ว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันจะไปจบตรงไหน เอฟ ไอ วี บี จะเคลียร์เรื่อง ยู ยี่สิบเอ็ด ให้ชัดเจนกว่านี้ไหม แล้วอนาคตของตู้เย็นในทีมชาติล่ะจะเป็นยังไง
แล้วฟอร์มเวียดนามในชิงแชมป์เอเชียที่ไม่มีตู้เย็นจะเป็นยังไง โห น่าคิดเนาะ
เป็นเรื่องที่ต้องตามดูกันยาวๆเลยแหละ
โห คุยกันมันมาก ฟังคลิปแล้วเนื้อหาโดนใจชอบแบบนี้ แชร์คลิปนี้ ติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องนี้ได้เลยนะคะ
ใช่เลยใช่เลย
กดติดตามช่องแบบสั่นกระดิ่งได้เลยค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ